สายตาเอียงเกิดจากอะไร มีสาเหตุและวิธีแก้ไขยังไงบ้าง วันนี้หมอมัธยามีคำตอบค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชานะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาไขข้อข้องใจหลายๆคนที่เกี่ยวกับเรื่องของสายตาเอียงค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มีสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาสายตาเอียงวิธีไหนบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ปัญหาสายตาเอียงนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิดเยอะค่ะ เขาชอบเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเรานอนดูทีวี นอนตะแคงนอนเอียงนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาสายตาเอียงขึ้นมาได้ หรือเวลาเราขับรถถอยหลังไม่ตรงนะคะ ก็เป็นเกิดจากสายตาเอียง จริงๆทั้งหมดเนี้ยที่พูดมาเป็นความเข้าใจที่ผิดหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ ปัญหาสายตาเอียงที่แท้จริงแล้วอ่ะเกิดจากกระจกตาของเราค่ะ กระจกตาของเราเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะเป็นทรงกลมนะคะ เหมือนกับทรงลูกผลส้มหรือว่าปิงปองอะค่ะ ก็คือกว้างกับยาวอะเท่ากัน มันก็เลยทำให้แสงที่หักเหมาตกกระทบไปที่จุดโฟกัสจุดเดียวกันก็คือที่จอประสาทตานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาสายตาเอียงแล้วอะเจ้าตัวกระจกตาที่อยู่ด้านหน้าของเราอะค่ะ มันกลับไม่เป็นทรงกลมนะคะ มันกลับโค้งเป็นทรงเหมือนกับทรงรักบี้อะค่ะ ก็คือกว้างกับยาวมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยแสงที่ตกกระทบลงมาที่จอประสาทตาเนี่ยมันก็เลยไม่ตกลงมาเป็นจุดเดียวกัน ก็เรียกว่ามีหลายโฟกัสนะคะ ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นในคนที่มีปัญหาสายตาเอียงเนี่ยก็เลยจะเห็นเป็นภาพที่เป็นเงาค่ะ แล้วก็บางคนก็เห็นเป็นภาพซ้อน บางคนเวลาขับรถตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นแสงไฟแตกกระจายค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากมองเห็นชัดเนี่ยก็ต้องหลีตามองถึงจะเห็นได้ดีขึ้น คุ้นๆไหมคะว่าอาการเหล่านี้มันเหมือนกับอาการสายตาสั้นหรือสายตายาวเลย หมอกำลังจะบอกค่ะว่าจริงๆแล้วคนที่มีปัญหาสายตาเอียงนะคะ ก็มีอาการเหมือนกับคนที่มีปัญหาสายตาสั้นหรือยาวเลยค่ะ ก็คือมองไม่ชัดนั่นเองนะคะ เห็นภาพซ้อน เห็นภาพเป็นเงา เห็นแสงไฟแตกกระจาย เช่นเดียวกันเลย ไม่ได้เห็นว่ามีภาพล้มเอียงแต่อย่างใดนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ เพราะว่าตัวปัญหาสายตาเอียงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเป็นปัญหาหนึ่งเป็นความผิดปกติหนึ่งของสายตานะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาสายตาเอียงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคนที่มีปัญหาสายตาสั้นกับยาวค่ะ ก็คือมีทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันค่ะ อันแรกเลยนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมค่ะ ก็คือการใส่แว่นสายตานั่นเอง จริงๆแล้วคนที่มีปัญหาสายตาเอียงนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้แว่นสายตาได้ทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาเอียงธรรมดานะคะ ที่เป็น single lens หรือว่าแว่นสายตาเอียงที่อาจจะเฉพาะทางขึ้นมานิดนึงเป็น office lens นะคะ เป็น progressive สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเอาค่าสายตาเอียงเนี่ยใส่เข้าไปในเลนส์สายตาได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคนที่มีปัญหาสายตาเอียงเนี่ยบางครั้งเขามีปัญหาสายตาสั้นกับยาวรวมกันด้วย ก็สามารถรวมกันไปในแว่นอันเดียวได้เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สิ่งสำคัญที่คนสายตาเอียงทุกคนต้องพึงระวังนะคะ ก็คือนอกจากการที่เราจะวัดค่าสายตาเนี่ยให้ตรงกับกำลังค่าสายตาแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่ต้องระวังคือมุมองศาของสายตาเอียงค่ะ ต้องวัดให้แม่นยำด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแว่นที่ตัดมาเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้นะคะ อาจจะใส่แล้วรู้สึกไม่คมชัดไม่สบายตา แล้วก็เวลาเดินก็อาจจะเวียนหัวได้ง่าย อันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยของคนที่ใส่แว่นสายตาเอียงแล้วไม่สำเร็จ ดังนั้นเนี่ยการเลือกร้านที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญจะเป็นจักษุแพทย์ หรือว่าจะเป็นนักทัศนมาตรเนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลเราเลือกเลนส์แว่นตาเรื่องค่าสายตาเอียงที่เหมาะสมกับเราอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยล่ะค่ะ ต่อไปก็คือวิธีที่สองค่ะ เป็นการใส่ คอนแทคเลนส์ ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเรามี คอนแทคเลนส์ นะคะ ที่แก้ไขปัญหาสายตาเอียงได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่ว่าตัว คอนแทคเลนส์ ก็จะมีข้อจำกัดค่ะ ก็คือมันไม่ได้มีทุกกำลังค่าสายตาเอียง แล้วก็ไม่ได้มีทุก axis หรือว่าองศาของค่าสายตาเอียงนะคะ จะมีแค่บางค่าหลักๆเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยบางคนที่เขามีค่าสายตาเยอะ แล้วก็องศาค่าสายตาที่อาจจะไม่ใช่แกนหลักเนี่ย ก็อาจจะไม่สามารถใช้ คอนแทคเลนส์ ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องใช้ คอนแทคเลนส์ ด้วยความระมัดระวัง ต้องมีวินัยในการใส่ ใส่ คอนแทคเลนส์ ไม่เกินวันละ แปด ชั่วโมง แล้วก็ควรใช้รายวันมากกว่ารายเดือนนะคะ เพราะว่าจะปลอดภัยกว่า เสี่ยงต่อการติดเชื้อน้อยกว่า สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนใส่คอนแทคเลนส์ที่มีปัญหาเรื่องสายตาเอียงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการใช้คอนแทคเลนส์นั้นอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ ใช้แว่นอาจจะง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อันต่อไปนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาสายตาเอียงอันดับที่สามก็คือการทำเลสิกค่ะ ในบางคนนะคะที่มีค่าสายตาเอียงค่อนข้างเยอะ หรือเขาอาจจะมีปัญหาสายตาเอียงร่วมกับสายตาสั้นร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใส่แว่นแล้วรู้สึกไม่สบายตา รู้สึกว่าแว่นหนักเกินไป หรือว่าติดข้อปัญหาเรื่องของอาชีพนะคะ ที่ต้องเสริมบุคลิกภาพ ก็สามารถแก้ไขเรื่องของสายตาเอียงด้วยวิธีการทำเลสิกได้เหมือนกัน แต่ก็มีข้อควรระวังอีกนิดนึงเหมือนกันค่ะการทำเลสิกเนี่ยไม่ได้ทำได้กับทุกคนนะคะ จำเป็นที่จะต้องตรวจสุขภาพสายตาก่อน ตรวจดูว่าสุขภาพตาเป็นยังไง กระจกตาหนาพอไหม ดูเรื่องของค่าสายตาว่าปริมาณค่าสายตาเนี่ยมันมากหรือว่าน้อยเกินไปหรือเปล่าสำหรับทำเลสิกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะดูด้วยว่าเรามีโรคตาอื่นๆ อะไรที่เป็นข้อห้ามของการทำเลสิกไหม ถ้าตรวจเราเนี่ยผ่านหมดเลยเนี่ยก็สามารถทำเลสิกแก้ไขปัญหาสายตาเอียงได้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วค่าสายตาเอียงเท่าไหร่หรอ เราถึงจะควรที่จะตัดแว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์นะคะ คำตอบก็คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีคำตอบตายตัวว่าต้องเป็นค่าเท่าไหร่เป๊ะๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีค่าสายตาเอียงตั้งแต่ หนึ่งร้อย ขึ้นไปหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไดออปเตอร์ขึ้นไปนะคะ เหตุผลก็คือว่าถ้าเรามีค่าสายตาเอียงระดับนี้แล้วเนี่ย การมองเห็นเนี่ยมันจะเริ่มไม่คมชัดแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตหรือว่าก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเกิดว่าเราไปขับรถก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้ หรือว่าทำงานที่มันต้องใช้สายตาเยอะๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเสียสายตาเพราะเราต้องเพ่งเยอะ แล้วก็ปวดตา เคืองตาตาแห้งตาล้าได้อีก ดังนั้นค่าทั่วไปนะคะที่เป็นแนะนำกันเนี่ยก็คือเอียงประมาณ หนึ่งร้อย เป็นต้นไปก็ควรจะต้องแก้ไขแล้วล่ะด้วยการง่ายสุดก็คือใส่แว่นสายตายังไงก็ตามนะคะ เราเองก็ต้องคอยพิจารณานะคะ ดูว่าเอ๊ะเราควรจะใช้วิธีไหนที่จะเหมาะสมกับค่าสายตาของเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้นะคะ ที่ Mattaya Vision Center เนี่ยเรามีคุณหมอสายตาคอยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาเพื่อที่จะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาค่าสายตาเอียงที่เหมาะสมนะคะ เช่นเรื่องของการใส่แว่นสายตาเป็นต้นค่ะ ยังไงก็เข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสายตาเอียงเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหาหมอได้เลยนะ หรืออยากจะให้หมอพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ หมอยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.